นี่ก็จะเที่ยงแล้วครับ กำลังจะลงไปกินข้าวกัน วันนี้มาลุ้นว่า ปิ่นโตเติมสุขจะมีอะไร วันนี้มาลุ้นกันนะครับ ปิ่นโตเติมสุขเราจะมีอะไร แทนแทนแทน
แหมปิ่นโตมีความสุข ดูหน้า
เอ้ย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 อ๋อ อันนี้ผลไม้
อิจฉาดิ
ผลไม้
ไม่สนใจไม่กินอย่างเดียว
ไข่เจียว
คนมีคู่อะนะ
หนึ่งชั้น โอ้โห นี่เลยครับ ทีเด็ดครับ โอ้โห แกงเห็ดเผาะ โห เซอร์ไพรส์มากครับ กับข้าววันนี้
ดีจ้ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
แค่เนี้ยเหรอ
ขอบคุณนะครับ กินข้าวกันนะครับ
บอกโคตรไว อืม หิวข้าว อ้าวเมื่อเช้าไม่ได้กินมา
มื้อต่อไปไม่หิวหนักกว่านี้อีกมีลูกแล้ว
แกงเห็ดอร่อยมาก
เราต้องตื่นแต่เช้าอ่ะ มีลูกแล้วต้องเปลี่ยน
กันไป